หน้า 18 Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gatā. เราทั้งหลายผู้ถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว พระองค์นั้นเป็นสรณะ Dhammañca saṅghañca ถึงพระธรรมด้วย ถึงพระสงฆ์ด้วย Tassa bhagavato sāsanaṃ yathāsati yathābalaṃ manasikaroma anupaṭipajjāma. จักทำในใจอยู่ ปฏิบัติตามอยู่ ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นตามสติกำลัง Sāsānoppaṭipatti ขอให้ความปฏิบัตินั้นๆ ของเราทั้งหลาย Imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatu. จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เทอญ